แต่
โน้นเพราะนั่นไม่
วางทางเข้าใช่วาง ได้ใช่ไหม
ได้
เพราะว่าอันนี้มาทางเข้าตรงนั้นมันเป็นมือชิ้นไหน อันนี้ก็เล็บแพ็คเข้าไปเอาเสื้อผ้าอะไร
มีจุดนี้จุดเดียวใช่ไหมครับที่
ใช่จุดเดียวคือแค่อยากให้มัน ขยับมานิดนึงเพราะว่าตรงนี้เป็นทางเข้า
เอานี่หน่อยนะ บอกตรงเนี้ย มันจะเป็นทางเข้า ถาม น่ะต้องอยู่ตรงนี้นะ ไม่บังทางเข้า
เนี่ยคืออันนี้ทางเข้าคือผมขอขอบตรง
นะครับ เนี่ยนะตรงที่จุดเดียวที่เราจะ ไม่ให้บังทางเข้า แต่เสาไม่อยู่ตรงนี้แต่ตรงนี้นะได้นะฝากหน่อยโอเคครับ จบจุดเดียวครับไม่มีปัญหาลุยกันต่อเลย